ดีสุดๆเลย
ดีสุดๆเลย
เออตอนนี้สัดส่วนเท่าไหร่แล้วคะเอวเท่าไหร่คะ จะส่งเข้าประกวด
ไม่รู้
เออ
ไม่รู้ต้องเอาอันนั้นมาวัดสายอะไรนะแม่
ใส่วัดใส่วัดเออใส่
สายวัด
สายวัด
วัดเออ
เออ
สายวัดมัน
เอวกับหน้าอกน่าจะเท่ากันหรือเปล่าไม่รู้
เอวกับหน้าอกจะเข้ากันจะไม่รู้
เก่งจนป้า Benjagai เนี่ยนั่งไม่ติดต้องมาหาหนูเลยอ่ะอือหือคนอะไรทำไมน่ารักแบบนี้น่ารักพระราม8พระราม9พระราม10ใช่ไหม
พระรามหกด้วยพระรามห้าด้วย
พระราม6พระราม5ด้วย เดี๋ยวพอเข้าโรงเรียนต้องพูดเป็นภาษาอังกฤษแล้วนะคะ
พูดได้ไหม
ไม่ได้
อืม
มีแต่พูดลาวบ่หุ้มบ่กิน
โอ้ไม่แต่พูดลาวบ่ฮู้บ่กิน
ไปเอามาจากไหนลูก ไปเอามาจากไหนเนี่ยเก่งจังได้หลายภาษาด้วย
พูดเองค่ะ งั้นหนูพูดเองค่ะไม่ได้ถามนะคะ
อ๋อหนูพูดเอง
ดูสิคะเล็บหนูสวยปะ
สวยมากเลย เอาแล้วไม่กลัวเล็บเหลืองแล้วเหรอคะ
สวยแล้วค่ะ แม่ทานหนูก็อยากทานเหมือนกัน
ใช่แม่ทาตะกยา
โอ้หนูเห็นแม่ทาหนูก็อยากทาเหมือนกันอืม น่า
แล้ว
เรา
รักจัง
ป้าเป็น
บอกเขาว่าทาแป๊บเดียวทาแค่ไปหาพี่ก้องยังไม่ได้ล้างออก
แล้วป้าเป็น จะไกลทานไหมคะ
ไม่ทาเพราะไปเนี่ยกลัวเล็บเหลืองไง
อ๋อ ป้าเพ นจะกายกลัวเล็บเหลืองลูก
ไม่ก็ทานนิดหน่อยก็ได้ค่ะดูสิคะ
อ๋อทานิดหน่อย
ทานิดหน่อย
แต่แม่ม่วงอมชมพู
ก็ได้ อ๋อคุณแม่ม่วงอมชมพูอ๋อ
อืม
แต่หนูสีชมพู
สีชมพูเลย
อืม
สวยสวยลูกสวย
เนี่ย ดูดิแม่
เออ
อืมเห็นแล้ว
เออสวยมากสวยมากลูกหนูทาให้คุณแม่เหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะป้าแมวค่ะให้
ป้าแมวทาให้
ป้าแมวเขาอยู่ที่ไหนอะเป็นร้านอะไร
ความบา
ร้านทำเล็บร้านทำผม
มันเล็บ
อืม
ชื่อป้าแมวรู้จักเขาไปหมด
กดไลค์รัวๆเลยนะคะ
อ๋อกดไลค์ให้ใครล่ะคะ
ให้หนู
ให้หนูโอ้เก่งมากเก่งมากเก่งมาก